ล้านกว่าล้านกว่า
โอ้ยหมูเตะแล้วล้านกว่าไม่
หมูเต๊ะ
นาฬิกา RM ครับ RM ประตูน้ำ40,000 กว่า
สูญหายไปเยอะเลย
สูญหายไปเยอะกลัวเดี๋ยวโดนอุ้ม เพื่อนยังไม่ตายด้วย
สวัสดีครับ ครับผม
กับพวกเรารายการทั้งหมดเท่าไหร่
Big Mountain Festival
ก็วันนี้เช่นเคยตามหาบุคคลที่แต่งตัวน่าสนใจและเป็นบุคคลที่น่าสนใจไอดอลผมเลย
ใคร
แจ๊ดแจ๊ดแจ๊ด
ไอ้สัตว์แทงว่าจะเล่นพี่บอลนั่นไอ้เหี้ยคู่กับวงมานานแล้วก็ใส่เสื้อผ้าฟูล้นแต่แรก
ไม่ได้ถามรายละเอียดเลย
อะไรนะ
ไม่ได้ถามรายละเอียดเลย
เหรอเออ เหี้ย อยู่ด้วยกันไม่ได้นะมั้งเนี่ย
ครับสวัสดีครับผมต้าครับวงพาราดอกครับ
ครับผมสองนะอยู่โปเตโต้ครับ ยิงหน่อยยิงหน่อยหนึ่ง
ยิงหน่อยหนึ่ง
1,500
โอ้โหจริงปะเนี่ยถึงเหรอ ถึงเหรอวะ
เห็นหยิบมาแล้วขาดข้างหลังหรือเปล่าพี่
มีด้วยเหรอโอ้โห
หน่อยหน่อย
ดนตรีผมไม่ซ้อมแล้วผมซ้อมเขียวอ่ะ
บอกตัวเองไว้ห้ามใจให้นิ่งที่สุดเก็บไว้ข้างใน
ตัวจริงตัวจริง
ครับ Big Mountain จะมาดูคอนเสิร์ตหรือจะมาถ่ายรูปฮะ เลือกเอาสักอย่างได้ไหม มีเสียงเท่าไรมีแรงเท่าไรเอาออกมาให้หมดเลยได้ไหม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนจะถามไอ้พิธีกรคนเก่าไปไหน
ปวดท้องปวดท้องมาถ่ายภาพยนตร์
อ๋อโอเคฮะแนะนำตัวหน่อยครับผม
กระจิ๊บค่ะ
กระจิ๊บ
น้องชื่ออะไร
น้องชื่อเฮนริกค่ะ
เฮ้ยเฮนริกมาจากอะไรครับจิมมี่เฮนริก
ใช่แล้วพอตั้ง
เป็นมือกีตาร์หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อ๋อ เป็นที่มาแบบไอดอลไอดอลไอดอลเป็นเสื้อของพี่ครับ
ฝากร้านด้วยนะคะมิสซับค่ะร้านเราเองอินสตาแกรม
อ๋อไม่ใน IG
790 บาทค่ะตัวนี้ก็ขายนะ
เออ
เป็นงานวินเทจเนาะเราคัดมามือสอง
อ๋อชิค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 
เป็นเสื้อข้างในครับ
เป็นเกาะอกร้านตัวนี้ซื้อมา50 บาทเองค่ะ
50 บาท ที่ไหนครับไปไอ้เจมส์ไปแล้ว
จับน้องจับน้อง
ยูเนียนมอล
เล่นกับน้อง
ค่ะ
ยูเนียนมอล
ใช่
ไปอาจารย์
กางเกงครับกางเกง
กางเกงขาสั้นซื้อตั้งแต่รถไฟอ่ะซื้อแล้วก็มาตัดเอง
จริงๆเป็นขายาว
เป็นขาสั้นแต่ว่าไม่สั้นเท่านี้
อ๋อมาตัดเพิ่ม
ให้มันเท่กว่าเดิม
ใช่ตัดเอง
ขัดครับ
เข็มขัดจากร้านอบเชยค่ะจำไม่ได้น่าจะประมาณ390 บาท
ต่อไปเป็นกระเป๋าครับพี่
กระเป๋าอันนี้สั่งจาก IG มาที่ออเดอร์590 บาท
เฮ้ยเท่อะรองเท้าครับผม
ซื้อข้างหน้า150
ตอนแรกไม่ได้มาอันนี้แสดงว่ามาเมื่อวานแล้ว อันนี้ได้มาไงครับผม
ลงเกลือจ้า
เต้จ้า
ลูกเหรอเสื้อลูก
อ๋อน้องมาจากโรงเกลือ
เดี๋ยวเราไว้ไปหา
น่ารักอย่างนี้ผมจะไปหาบ้าง
ได้มาจากค่ะ
ขอคำนิยามเกี่ยวกับการแต่งตัวครับผม
วาไรตี้แมนแต่งไปเรื่อยอะมันแล้วแต่อารมณ์เนาะแบบอยู่ที่สถานที่กาลเทศะโอกาสอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่
ต่อสู้ต่อสู้อีกแล้วมาที่
มาที่
มาที่ทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ครับผม
2,000 กว่าบาทได้ไหม
ประมาณนั้นประมาณ
2,000 กว่าบาท
โอเคครับวันนี้
เราขอบคุณมาก
แนะนำตัวนิดนึงครับผมชื่ออะไรครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อเจนค่ะ
เจนไงเพื่อนผมเลย
ไม่ทันว่ะ
อันนี้ได้กระบองมาจากไหนครับเนี่ย
ไปซื้อเบียร์มาเขาเลยให้ฟรี
โอ้โหกันเล็ก
ไปกี่ป่องละ
3กระป๋องเอง
กระบองแค่นี้สู้ของผมไม่ได้ของผมกระบองใหญ่กว่า
โอ้โห
ใช่เหรอ ขอดูได้ปะ
นี่ไงสร้อยครับสร้อย
สร้อย100ค่ะ ซื้อที่ IG
IG อะไร
จำไม่ได้แล้วอ่ะ
IG เราอ่ะจำไม่ได้หรอ
อ๋ออันนี้จำได้จะแจกเลยป่ะล่ะ
เฮ้ย
เป็นเสื้อเลยครับผม
เสื้อเหรอคะจำไม่ได้ว่าซื้อที่ไหนแต่ว่า150 บาท
ถ้าแบบนี้ลืมได้ไหม
ลืม
เข้าทางดิ
เออ
ใช่ไหมใช่ไหมเข้าทาง
ไม่รู้ลืมเมื่อคืนหลับด้วยชิ้นต่อไปคุณแบงค์
เป็นกระเป๋าครับผม
กระเป๋าของแม่ค่ะ
ขโมยแม่มา
แม่มาใช้ แม่ไม่ใช้ไงก็เลยยืมหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เป็นกางเกงครับผม
กางเกง250ค่ะ ยืมเพื่อนมา
ยืมเพื่อนมา
แต่นาฬิกาไม่ได้ยืมไม่ได้ยืมซื้อเองซื้อเอง
ที่ไหนในรายการ
ซื้อที่เอฟพนารัชดา
อันนี้มาจากไหนครับ
มาจากปากช่องนี่แหละ
อ๋อ
คนในพื้นที่คนในพื้นที่
อ๋อคนในพื้นที่
ใช่
ราคาเท่าไหร่ครับนาฬิกา
390ค่ะ
รองเท้าครับผม
รองเท้าแวน2,300ค่ะ
มีแฟนยัง
มีแล้ว
แล้วแฟนไปไหน
ไม่รู้
เออ
แฟนก็ไปใหม่แล้ว น้องทำอะไรเกรงใจพี่ด้วย
อ๋อเป็นแฟนเขา
เราชอบผู้ชายอบอุ่น
สไตล์อบอุ่นเหรอผู้ชายหุ่นหมี
ก็กอดอุ่นดี
อ๋อ
กินเยอะ
ใช่
ดีใช่ไหมถึงว่าทำไมผอมไอ้ยี่นี่แย่งกินหมด
สำหรับการแต่งตัว
ไม่ต้องเยอะแค่สวยก็พอ
น่ารักไหมน่ารักไหมคุณแบงค์
กำลังอร่อยเลย
จริงเปล่า
จริงจะลองว่า
แม่เพิ่งรู้ว่าคนในพื้นที่นี้เขาก็ใจถึงพึ่งได้
ลิ้นแปะเอาเพื่อนผมลิ้นแปะเลย
ทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ครับผม
3,000 กว่าค่ะ
3,000 กว่าเป็นยังไงบ้างบรรยากาศในงานวันนี้
ตอนแรกคิดว่าหนาว
แล้วไงต่อ
แต่ว่าแบบมันร้อนมาก แล้วเมื่อวานแบบฝนตกมากอ่ะ ก็เตรียมเสื้อกันหนาวอะไรมาพร้อมเลย แต่สุดท้ายก็แบบไม่ได้ใช้
เมื่อวานแฉะเลยอะสิ
แล้ววันนี้
วันนี้ไม่แชร์
ตอนนี้
ไม่แชร์
ยอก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 แฉะไหมท็อป
นิดหน่อยฮะ
โอ้ยหน้าเด็กด้วยแหมแนะนำตัวนิดนึงจ้ะ
ชื่อเฟย์ค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อเฟย์ค่ะ
ชื่อเฟย์
แล้วปังกับแก้วไปไหนอ่ะ
มึงนี่ตั้งแต่สมัยเขาพิคาเซ่เลยนะไอ้แบงค์นะอายุเท่าไหร่
18ค่ะ
โอ้ย
กำลังน่ารักกำลังเติบโต
กำลังเติบโต
เป็นผู้ใหญ่ที่ดี เฮ้ยอะไรอ่ะน้องเขาร้อน
ไม่เชไม่ดูแลอ่ะ
ร้อนไม่เท่าไหร่ตอนนั้นบัสแม่งกินเอาเป็นเสื้อครับผม
เสื้อ250 บาทค่ะจตุจักรค่ะ
เฮ้ยเอากรุงเทพคนกรุงเทพ
เอาคนกรุงเทพ
มากับเพื่อนแม่ค่ะ
อ๋อ
คุณแม่มาด้วย
คุณแม่มาด้วยแหมแล้วสวัสดีแม่แม่
แนะนำตัวก่อน
แนะนำตัวก่อนดีกว่า
เลทข้อมือครับผม
เดินเข้ามือครับ
ซื้อที่จตุจักรเหมือนกันค่ะ100
เดินกับเพื่อนหรือเดินกับแฟน
เดินกับเพื่อนค่ะ
เอ๊ยยิ้มแบบนี้มีแฟนไหม
18อยู่ไม่มีแฟนหรอกจะมีที่60เดี๋ยวมีที่60
ขึ้นขาดไปเหรอเรียนที่ไหนครับตอนนี้
อัสสัมศรีค่ะ
อ๋ออาสามศรีธัญญา
ศรีราชา
ไม่ใช่ไม่ใช่
เก่ง
ค่ะ490
จำแบรนด์ได้ไหมจำแบรนด์ได้ไหม
รองเท้าครับผม
รองเท้าฟิล่า790ค่ะ
ขออนุญาตคำนึงครับส่วนตัวสำหรับการแต่งตัว
ง่ายๆง่ายๆสบายๆแต่งให้ถูกอะงานที่ไปค่ะ
งานวันนี้มันชิวๆเข้ามาแบบชิวๆสบาย
ทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ครับผม
1,600
1,600
เมื่อกี้เห็นพี่เขาอะไรเข้าโคจรแบบรึบมาหาก่อนเลย
เขาดิ
ขัดจังหวะมากครับ
ชื่อกล้องครับ
เป็นอะไรกันเป็นอะไรกัน
เป็นแฟนกันครับ
ไม่ใช่ roommate นะ
เพิ่งคบกัน
เพื่อนสนิทเพื่อนสนิทเพื่อนสนิท
เริ่มที่ใครของคุณแบงค์
ฝั่งผมเดี๋ยวสลับไปฝั่งคุณนะผมนี่เป็นฮูใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับผม Anti Social ครับผมถ้าที่จำได้น่าซื้อมาประมาณ 8,000
เสื้อเท่าไหร่ครับพี่
8,900 ค่ะ
อะไรครับผม
Anti Social
กางเกงครับผม
เก่งโฮเอ็มครับแบรนด์นี้สุดยอดมากฮิตมากแน่นอนตอนนี้ 14,000 ครับ 14,500
มา14,000กระเป๋าก่อนแล้วกันครับพี่
เอาไว้ครับ
อ้าว Off-White เท่าไหร่ครับพี่
20,900 ครับ
แหมเจ็บทั้งคู่เลยนะเราอ่ะ
นาฬิกา
นาฬิกาประมาณ 200,000 บาทครับโรเล็กครับผม ชอบของเก่า
นาฬิกาครับผมเท่าไหร่ครับพี่
มันเอาของผมไป
200,000 กว่า
ฝั่งผมบอกนี่ของพี่เขา
ให้แฟนใช้ไม่กลัวให้มันหมดเลย
เอาจะให้หมดเลยแต่ไม่ต้องยังไงวะพี่
เหลือไว้ใช้เรือนเดียว
เป็นโร
รองเท้าไปซื้อที่ฮ่องกงมาครับ แต่ว่านานมากแล้ว น่าจะประมาณคู่ละประมาณ 6,000 กว่าบาท
แบบเดียวกันเลยใช่ไหมใส่เป็นคู่
ใช่ ใช่
ปลาวาน
เท่ากัน
เป็นรอยทะเลนิดนึง
เท้าพี่
รองเท้าเมียซื้อมาให้ครับ
ถุงเท้า
เท้า
เมียคนไหน
เมียคนนี้แหละ
ทำบ้านเขาแตกเองไหม
เฮ้ย
พี่ไม่กลัวเลยเหรอพี่แบบ
สักได้
หมดแล้วนะ
มีแล้ว
ขอนิยามคำหนึ่งครับสำหรับการแต่งตัวสมัยนี้
หมดแล้วครับ
แล้วแต่ชอบ
ไม่ต้องแพงแต่ขอให้มีสไตล์ของตัวเองแค่นั้นพอ
โอเค
แต่แพงทั้งตัวเลยนะ
ตังค์ที่พี่มีให้เมียไปหมดแล้ว
ใช่
ทั้งหมดเนี่ย
ทั้งหมดลืมทั้งหมดเท่าไหร่
200,000 กว่าบาทมั้งครับ อาจจะแพงที่นาฬิกาอย่างอื่นไม่แพง
200,000 กว่าปะ
200,000
200,000 230,000
130,000 200,000 สาหัส โอเค
ขอบคุณมากครับผม
ปลอมทั้งตัว
สนใจ
สนใจสนใจ
แนะนำตัวหน่อยครับพี่
นี่ครับโอครับชื่อโอครับ
ค่ะ
ครับ
พี่โอกับพี่นัทเป็นอะไรกันครับเป็นอะไรกัน
ครับ เป็นเพื่อนกันครับ
เฮ้ย
เป็นแฟนลูกหนึ่งลูกหนึ่ง ครับ
ครับ
เสื้อ15,000ครับออสซี่ครับ
ร้อนนะร้อนนะฮะ
ครับ
เสื้อเท่าไหร่ครับพี่
เสื้อ300
กระเป๋าครับผม
Hermès 50,000
โอ้
เอาแล้ว
มาแล้ว
ซื้อเองค่ะซื้อเอง
งั้น
ขอแต่ไปซื้อเองแต่เงินพี่ครับ
ใช่
ไปซื้อเองไงแต่เอาเงินพี่ไป
ขอเป็นกางเกงก่อน
กางเกงโอเอ็มครับ 4,000 5,000 ประมาณนี้
โอ้ยก็ต้อง
เช
เช็ค
เอฟเฟกต์ต้องมาเอฟเฟกต์ต้องมา
เช็ค
กำไรข้อมือครับผม
Hermès อ่ะ
เท่าไหร่ครับพี่
30,000 30,000
30,000โอ้โหแรงทุกชิ้นเลยนะที่เราไปเป็นนาฬิกาครับผม
หมูเต๊ะ
หมูเต๊ะเท่าไหร่เท่าไหร่
ล้านกว่าล้าน
หมูเต๊ะแล้วร้านดีกว่าไหม
หมูเต๊ะ
หมูเต๊ะท่าดินแดง
เจ้าดังเจ้าดังเจ้าดัง
พิเศษ
รองเท้าครับพี่
ทูพีมายืมเขามา ไม่จำไม่ได้
ผมดูคลิปพี่แม็กซิมบ่อยผมก็เห็นพี่เขาบ่อยแต่ไม่ใช่พี่คนนี้นะตอนที่พี่ด้วยอ่ะ
ไอ้จะทำบ้าน
อย่าหางานให้พี่เลยน้อง
ยอกยอก
เช็ด
ชิ้นสุดท้ายนาฬิกาครับ
นาฬิกา RM ครับ
ราคาเท่าไหร่
RM ประตูน้ำ40,000 กว่า
สูญหายไปเยอะเลย
สุดท้ายไปเยอะ กลัวเดี๋ยวโดนอุ้ม เพื่อนยังไม่ตายด้วย
รองเท้าเท่าไหร่ครับพี่
7,000อ่ะ Timberland
วันนี้มาไงครับพี่
พ่อไปคนเดียวบินเดี่ยว วันนี้
แล้วมันยังมีเขี้ยวอยู่นะพี่
ไม่มีกุดหมดแล้ว โดนตัดด้วยดีไม่ตัดนิ้ว
ขอนิยามคำหนึ่งครับพี่สำหรับการแต่งตัวในสมัยนี้
สบายสบายครับ แล้วก็ใส่อะไรที่มันเราชอบ เรากำลังซื้อเยอะแล้วจริงๆอ่ะพี่ชอบลงทุนไงซื้อแบบว่าขายได้ขายซื้อไปขายไปอะไรอย่างเงี้ยไม่สุรุ่มสุร่ายไม่ฟุ่มเฟือยพูดง่ายครับ
แบบเงินซื้อไปก็มีแต่ขึ้น
ใช่เอาที่ไหวชิว
เดี๋ยวก็รอเลยนะพี่รอสรรพากรไปหา
ใช่ครับมาบ่อยแล้วมาบ่อยแล้วตีกัน
ตีกันแล้ว
ตีกัน
งงเลย เท่าไหร่ครับพี่
ประมาณ4หน่อยๆ
ดีหน่อย
ครับ
ล้านกว่าๆเออล้านหน่อยๆ
ร้านป่าแหมเจ็บคู่เลยนะเรานะ
ครับผม
ได้ค่ะ
ได้เลยครับขอบคุณครับ
วันนี้นะฮะเราก็ผ่านไปแล้วสำหรับทั้งหมดเท่าไหร่ โอเค มีทั้งมีเดี๋ยวดอยมีพี่กอล์ฟ Fucking Hero
มีเคลียร์ด้วย
อ๋อวงเคลียร์
เคลียร์ช่องปาก
อ๋อมึงปากเหม็นอะ นะโอ้ยบ้าก็ว่าเพื่อนเนี่ย
กูดักไว้ก่อน จะล้มไปทางนี้มา อาจจะแบบแต่งตัวไม่ได้อะไรแต่ว่าอยากให้ได้รู้แบบว่าคนเป็นดาราเป็นคนของประชาชนเนี่ยเขาแต่งตัวกันยังไง
โอกาสมันยากกว่า
ใช่ใช่แบบว่าเอ้ยจะเดินไปหาเดินไปเจออย่างเงี้ยมันยากไงว่ารู้แบบเอ้ยเขาซื้อมาจากไหนวะเขาได้มาได้ยังไงเงี้ยบางงานมันก็แบบมีคุณค่าทางจิตใจซะมากกว่า ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมคำคมที่ฝากกันวันนี้ก็คือเขาใหญ่ว่าหนาวแล้วเขารักกันหนาวกว่าครับผมผมครับ
ตบท้ายตบท้ายตบท้ายนะ